มาดูในส่วนของข่าวสารในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ของเรากันบ้างค่ะคุณผู้ฟังนะคะเริ่มต้นกันกับทางด้านของการเปิดตลาดนัดข้าวเปลือกค่ะเมื่อวานนี้นี่แหละคุณผู้ฟังซึ่งก็ได้มีการเปิดตลาดนัดข้าวเปลือกกันแล้วนะคะเชื่อมโยงตลาดเพิ่มอำนาจในการต่อรองแล้วก็เพิ่มช่องทางให้กับพี่น้องชาวนาได้ขายข้าวนะคะในราคาที่สูงกว่าท้องตลาดทั่วไปตันละ สองร้อยถึงสี่ร้อย บาทเลยทีเดียวนะคะซึ่งเมื่อวานนี้ที่ผ่านมาค่ะที่บริเวณสหกรณ์การเกษตรคูเมืองจำกัดสาขาหนึ่งตำบลบ้านแพอำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์บรรยากาศเนี่ยเป็นไปด้วยความคึกคักของพี่น้องชาวนานะคะที่นำข้าวเปลือกค่ะใส่รถบรรทุกมาขายกันทั้งรถยนต์กระบะนะคะรถจักรยานยนต์พ่วงข้างแล้วก็รถบรรทุกหกล้อมาขายหลังที่ทราบข่าวว่าจังหวัดบุรีรัมย์โดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดบุรีรัมย์ได้ร่วมกับกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์สำนักงานสหกรณ์จังหวัดบุรีรัมย์สำนักงานเกษตรจังหวัดบุรีรัมย์สหกรณ์การเกษตรคูเมืองจำกัดตลอดจนภาคีเครือข่ายค่ะแล้วก็ผู้ประกอบการโรงสีได้ร่วมกันจัดตลาดนัดข้าวเปลือกจังหวัดบุรีรัมย์ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขึ้นระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะเพื่อที่จะให้เกิดความเชื่อมโยงผลผลิตของเกษตรกรกับโรงสีนั่นเองหรือผู้ที่ซื้อโดยตรงนะคะซึ่งก็จะเป็นการส่งเสริมให้พี่น้องชาวนาเราเนี่ยได้เรียนรู้กระบวนการรับซื้อข้าวและขายข้าวเปลือกที่เป็นธรรมที่มีเจ้าหน้าที่คอยให้ความรู้คอยกำกับควบคุมแล้วก็ดูแลให้ทุกอย่างเนี่ยเป็นไปอย่างมีคุณภาพและมีมาตรฐานค่ะทั้งการเก็บตัวอย่างข้าวเปลือกนะคะการตรวจวัดคุณภาพข้าวการชั่งน้ำหนักการประเมินราคาเพื่อให้ชาวนาเนี่ยได้ตัดสินใจเลือกว่าจะจำหน่ายกับผู้ประกอบการค้าข้าวโรงสีที่ตนเองต้องการนะคะซึ่งก็เป็นการเพิ่มอำนาจในการต่อรองในเรื่องของราคาด้วยอีกทั้งยังเป็นการเพิ่มรายได้จากการขายข้าวให้กับพี่น้องชาวนาในพื้นที่โดยเมื่อวานนี้ค่ะช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีนะคะนายจำเริญแหวนเพชรรองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์พร้อมด้วยนายนครบุตรดีวงศ์พาณิชย์จังหวัดบุรีรัมย์นางวิไลอยู่ฮันเซ่นสหกรณ์จังหวัดบุรีรัมย์นายมนูญศักดิ์นามประเทืองนายอำเภอคูเมืองนะคะนายพรเกียรติพลนิรันดร์กุลประชาสัมพันธ์จังหวัดบุรีรัมย์นางจิราพรนิยมตรงผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดบุรีรัมย์และผู้แทนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะก็ได้มีการลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมแล้วก็ติดตามการเปิดตลาดนัดข้าวเปลือกจังหวัดบุรีรัมย์ในครั้งนี้ด้วยแล้วก็ได้มีการกำหนดราคารับซื้อข้าวเปลือกหอมมะลิความชื้นไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในราคาตันละ หนึ่งห มื่นสี่พันหกร้อย บาท ส่วนความชื้นที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อในราคาตันละ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย บาท ซึ่งราคาที่รับซื้อในครั้งนี้นะคะ ต้องบอกว่าสูงกว่าราคาที่โรงสีทั่วไปเนี่ยซื้ออยู่นะคะ ที่ตันละ สองร้อย ถึง สี่ร้อย บาทเลยทีเดียว โดยจะมีการประเมินราคาตามคุณภาพแล้วก็เปอร์เซ็นต์ของข้าวเปลือกนะคะ ที่ชาวนาของเรานำมาจำหน่ายนั่นเอง เดี๋ยวไปฟังเสียงของท่านรองจำเริญแหวนเพชรรองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ กับการเปิดตลาด ตลาดนัดข้าวเปลือกนะคะ ในครั้งนี้กันค่ะ
รับซื้อข้าวเปลือกวันนี้นะครับซึ่งจังหวัดบุรีรัมย์โดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดร่วมกับทาง สหกรณ์จังหวัด ก็จัดให้มีการ รับซื้อโดยที่สหกรณ์เป็นตัวกลางเป็นลานแล้วก็เอาเครื่องกระเทาะเปลือกมาเพื่อดูคุณภาพข้าว แล้วก็ให้โรงสีมานั่งประมูลแข่งกันครับซึ่งอันนี้ก็คือเกษตรกรเนี่ยก็จะไม่เสียเปรียบ ในเรื่องของการ เรื่องของราคาเห็นได้ว่าตัวอย่างเมื่อสักครู่เนี่ย ก็มีข้าวปลอมปนบ้างเมื่อกระเทาะเปลือกแล้วแต่เจ้าของโรงสีเขาดูแล้วก็อยู่ในที่เขาตีราคาได้ ก็ได้ถึงตันละ หนึ่งหมื่นสองพัน สามร้อย บาทซึ่งสูงกว่าราคาตลาดประมาณ สองถึงสามร้อย บาทเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเกษตรกรเอาข้าว ที่เกี่ยวเสร็จใหม่ๆหรือว่าข้าวชื้นเนี่ยครับ ก็จะทำให้เขาไม่เสียเปรียบพ่อค้ามาก แล้วก็พ่อค้าเอง ก็ไม่ต้องไปเร่หาหลายๆจุด แล้วก็ สามารถเห็นคุณภาพข้าวจากการกระเทาะแล้วก็มีหลายฝ่ายช่วยกันดู ก็ต่างคนต่างได้ประโยชน์ครับ คือพี่น้องเกษตรกรก็ได้ราคาสูงขึ้นพ่อค้าก็ สะดวกมารับจุดเดียวแล้วก็ได้เห็นคุณภาพข้าวแต่ละรถแต่ละคันแต่ละคัน แล้วก็ทางสหกรณ์เจ้าของพื้นที่เนี่ยเขาก็อำนวยความสะดวกมีลานตากมีรถตากมีอะไรต่างๆส่วนเจ้าหน้าที่ทางพาณิชย์จังหวัดทางสหกรณ์จังหวัด ทางสบตอะไรต่างๆผู้เกี่ยวข้องก็ไม่ช่วยกันดูนะครับเพื่อให้เกิดความโปร่งใสนี่แหละครับเป็นวัตถุประสงค์หลักของตลาดนัดเพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยข้าวออกเยอะเกษตรกรได้ข้าวเขาก็ต้องอยากจะใช้เงินแต่ถ้าเขาไปเร่ขายตามโรงสีเล็กๆต่างๆก็อาจจะถูกเสียเปรียบไม่ว่าเรื่องตราชั่งไม่ว่าเรื่องกฎ ราคาจากคุณภาพอะไรต่างๆนี่เป็นโครงการดีๆของกระทรวงพาณิชย์ซึ่งจังหวัดบุรีรัมย์เราก็มี ชาวนาถึงประมาณ สองแสน รายครับแล้วก็มีข้าวปีหนึ่งประมาณ เป็นล้านตันนะครับเพราะฉะนั้นโครงการแบบนี้ก็จะช่วยให้เกษตรกรที่จะขายข้าวช่วงช่วงที่มันออกผลผลิตเยอะๆเนี่ยไม่ได้เสียเปรียบครับแล้วก็มีเงินไปชับไปใช้จ่ายโดยเฉพาะช่วงที่ใกล้ปีใหม่เขาก็จะได้ได้ราคาดีกว่าท้องตลาดถึงตันละ สองร้อยถึงสี่ร้อย บาทครับก็จะมีจัดอีกสองครั้งนะครับซึ่งทางพาณิชย์จังหวัดก็จะประเมินว่าจุดไหนที่ข้าวเปลือกยังเหลือแล้วมีเกษตรกรต้องการขายเยอะขึ้นเป็นจุดอำเภอใหญ่ๆเช่นอำเภอกระสังซึ่งมีสหกรณ์ที่มีความพร้อมในการจัดตลาดแต่ว่าวันเวลาไหนเนี่ยเดี๋ยวทางสหกรณ์ทางพาณิชย์จังหวัดจะประชาสัมพันธ์ให้ทราบอีกทีครับ
ค่ะซึ่งก็ในครั้งต่อไปเนี่ยจะมีการประเมินว่าจุดไหนที่มีข้าวเปลือกยังเหลือนะคะแล้วก็มีความต้องการของพี่น้องเกษตรกรอยากจะขายจำนวนมากนะคะก็ถ้าหากว่าสถานที่พร้อมนะคะทางพาณิชย์จังหวัดบุรีรัมย์เราแล้วก็สหกรณ์การเกษตรเนี่ยจะมีการประชาสัมพันธ์ให้พื้นที่นั้นเนี่ยได้รับทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะก็เดี๋ยวยังไงวันไหนนะคะในพื้นที่ไหนเดี๋ยวทางสวทบุรีรัมย์เราก็จะนำมาแจ้งประชาสัมพันธ์ให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังพี่น้องเกษตรกรทางบ้านของเราได้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะจะได้เอาข้าวไปขายเพราะว่าหลายท่านเนี่ยอาจจะกังวลว่ารอบนี้ไปขายไม่ทันทำยังไงนะคะยังไม่ได้เกี่ยวอ่ะก็เดี๋ยวยังมีรอบต่อไปอีกประมาณสองรอบนะคะตามที่ท่านรองจำนวนแหวนเพชรได้แจ้งกันไปก็จะเป็นการเปิดจำหน่ายในพื้นที่ไหนนะคะเดี๋ยวรอติดตามรับฟังข่าวสารจากเราเดี๋ยวจะนำมาแจ้งประชาสัมพันธ์ให้ได้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ